สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องโคมพันตุลากันวันนี้มาทานข้าวต้มค่ะกับหมูแดดเดียวกับแคบหมูค่ะพี่น้องมาด้วยค่ะ ข้าวต้มฮ้อนๆแซ่บๆนี่ค่ะพี่น้อง อาหารเย็น หอมกระเทียมเจียวค่ะฝีมือครูฤทธิ์เด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะหิวหลายแล้วค่ะ คนละถ้วยเลยค่ะมื้อนี้ กินอยู่อย่างง่าย สไตล์โคมพันค่ะ อร่อยค่ะใส่เกลือ แล้วก็กระเทียมเจียวแค่นี้ก็อร่อยเลยค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับผมมาอีกแล้วครับข้าวเย็นครับผม มามา
ต้องบอกว่าข้าวต้ม อืม
มาพี่น้องมา ข้าวเย็นด้วยกัน แซ่บ โอ้ นานแล้วไม่มีน้ำสดเลยนะ อืดมาแล้ว อืม
อร่อยค่ะ
รสนี้ถูกใจคุณมาแล้ว
ร้อนคอ ร้อนคอ อร่อยดี
รสนี้ถูกใจคุณมัน
ใส่เกลือไปไปนิ้วหยิบ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็ม อันนี้ก็หมูแดดเดียว สูตรคุริค่ะ นุ่มบ่
เหมือนเดิม
อืม คุณพันจะเน้นข้าวต้ม ชอบกินข้าวต้ม แมลงวันตัวเดียว จับออกมาได้ครับพี่น้อง หรือว่าตัวเก่าหรือตัวใหม่ไม่รู้ มันชอบเข้ามา
อืมอร่อยมากครับพี่น้อง ร้อนร้อน ร้อนหัวบูวาบบูวาบแล้ว
ตอนเย็นถ้ากินข้าว
อืม
ข้าวต้มอะค่ะ มันก็ติ สบายท้องด้วยพี่น้องแบบอาหารเบาๆไม่ใช่อาหารหนัก แต่ก็อร่อยอยู่
แคบหมูคุมพันก็อร่อยเหมือนเดิมกรอบเหมือนเดิมครับ
เพิ่งฟื้นไข้ก็เลย ไม่อยากกินอาหารพวกรสจัดมาก กลัวไม่สบายอีก คุมพันนะคะ แล้วก็ใช้เสียงด้วย สอนเด็กน้อยนักเรียนอดบ่ได้พี่น้อง ใช้เสียงเต็มที่เลยเวลาสอน ไม่ได้ใช้ไมค์ด้วยค่ะ ก็เลยเจ็บคอจังหน่อย อร่อยแซ่บ แซ่บยังไม่ยัง แซ่บมากเลยค่ะ
อืม
แซ่บบ่
ครับ ร้อนครับพี่น้อง
ร้อนร้อนก็อย่าชดอย่าซดเยอะ ค่อยๆกิน วันนี้ เลิกเรียนมาแล้วอาบน้ำเพราะ ก็ยังชั่ว สอนนักเรียนก็เหงื่อไหลใครย้อยเลย ห้อนละ ห้อนไหลค่ะพี่น้อง ร้อนร้อนร้อน พี่ฤทธิ์คะคุณอู๊ดขอแก้วใบหนึ่ง แก้วกาแฟ แก้วกาแฟ ขอบคุณค่ะ หิวน้ำแล้วค่ะพี่น้อง กินน้ำจากน้อยก่อน หิวน้ำ อร่อยแซ่บ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวต้มน้ำกันเด้อค่ะ กินนิดนึงก็เริ่มอิ่มแล้ว หมูแดดเดียวเนี่ย สูตรได้ที่แล้วนะพี่เนาะ
ครับ
นุ่ม เพราะว่าเราใส่ไอ้ น้ำมันงา ใส่น้ำมันงา ใส่น้ำตาลทรายใส่น้ำปลาอย่างดี แซ่บครับพี่น้อง สูตร ใส่ซอสฟ้าเขียวด้วย ถ้าถ้าหมูหมูแดดเดียวหนึ่งกิโลเราก็จะใส่ ซอสฟ้าเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพี น้ำตาลครึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยปลายช้อน แค่นั้นเนาะพี่ฤทธิ์
อ๋อแค่นั้นก็
อร่อย
อร่อยแล้ว
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการนวดอ่ะ การคั่นอ่ะพี่น้อง ต้องต้องนวดให้ได้ที่ประมาณสิบนาที ต้องจับเวลาไว้เลยค่ะพี่น้อง ถ้านวดสิบนาทีเนี่ย เขาก็จะนุ่ม เนี่ย หมูเราเนี่ย ก็จะนุ่ม นุ่มด้วย ไม่แข็ง เครื่องปรุงจะซึมเข้าไปใน หมูแดดเดียวนะพี่เนาะ
ครับ
เครื่องเครื่องปรุงซึมเข้าดีเลยเพราะว่านวดนาน ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันนะคะ สำหรับช่องคมพันธุ์ตุลากันก็จะ ถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่น แล้วก็การทำแคบหมู การทำหมูแดดเดียวค่ะ การทำอาหารหุงหาอาหาร การทำไร่นาสวนผสม พอมีพออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้องแล้วก็ เลี้ยงแมวชีวิตของน้องแมวเจ็ดตัว แสดงถึงความรักความเมตตาต่อน้องแมวค่ะพี่น้อง คมพันธ์ก็จะอัปเดตคลิปน้องแมวให้ดูทุกวัน ยกเว้นวันใดที่ฝนตกตอนกลางคืนแล้วก็ พื้นดินแล้วก็สนาม สนามหญ้าเฉอะแฉะก็ไม่อยากให้น้องไม้ไปเหยียบย่ำเอ้ยน้องแมวไปเหยียบย่ำ กลัวโดนเชื้อโรคกลัวอะไร น้องแมวจะไม่สบาย พอพาน้องออกไปเล่นตอนเช้าๆก็ต้องมาล้างเท้า ล้างมือล้างเท้าแล้วก็เช็ดให้สะอาด วันใดที่น้องวิ่งไปที่สกปรกก็ล้างแล้วเช็ดยังไม่พอได้พี่น้องคุ้มพัน แอลกอฮอล์เช็ดด้วยเลยนิดหน่อย คือถ้าเราดูแลสุขอนามัยของน้องดีเนี่ยก็น้องก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย น้ำก็เป็นน้ำดื่มสะอาด ให้ดื่มเปลี่ยนน้ำเช้าเย็น ดูแลน้องอย่างดีอะค่ะพี่น้อง นอนก็นอนเป็นเวลา นอนผ้านอนนุ่มๆคนละตะกร้า ตื่นเป็นเวลานอนเป็นเวลาฝึกให้เขามีวินัยค่ะ อร่อยไหมคะครูฤทธิ์คะ หมดเลยหมดถ้วยเลย เราบอกว่าเราหิวข้าว แต่ว่าครูพันธ์น่ะเลิกเลิกโรงเรียนมาครูกินครูพันธ์กินข้าวไปจานหนึ่งแล้วค่ะกินกับไข่ดาว หิวข้าวใส่พลังงานในการสอนหลายกันเลย กินก่อนครูฤทธิ์เมื่อเนี้ย ข้าวต้มกันเลยว่าเบิด แต่ก็อร่อยอยู่ฝีมือครูฤทธิ์อร่อย แค่หมูก็อร่อยค่ะเนี่ยแค่หมูก็อร่อย ก็ กรอบ อันนี้ก็นุ่ม กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
อืม
นุ่มค่ะพี่น้อง
อ๋ออร่อยมาก
อิ่มค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุลากัน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหลืออีกเหมือนเดิมค่ะพี่น้องว่า กินหมดนิดเดียว เหลือเยอะเหมือนเดิมค่ะ